นี่มันจะมีประโยชน์ก็คือมันมีทั้งหมด13เมนูนะก็มีเมนูของช็อปชุมชน ความรู้ชุมชนร้านค้าชุมชนกองทุนชุมชนแล้วก็ป่าเตียวชุมชนนะคะซึ่งเราสามารถเข้าไปหาความรู้ในชุมชนนี้ได้โดยเฉพาะกล้อง108อาชีพนะคะก็คือเรากดไปที่108 อาชีพนะคะซึ่ง
เราเป็นอาชีพ
108 อาชีพ
มันจะมีอาชีพต่างๆให้เราเข้าไปศึกษาถ้าเราจะ อยากรู้อาชีพไรนะคะมันจะมีเช่นการก่อเฮ็ดนะคะ
ใดเครื่องใช้สมุนไพร
มีอะไรบ้างพี่รุธเข้าไปเร็ว
การทำเห็ดเขยอทอดกรอบน้ำยาล้างจาน
108 เมนู มีอะไรบ้างนะคะ
การทำเห็ดเขยอทอดกรอบน้ำยาล้างจานการทำปลาเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะคือถ้าเราอยากรู้อาชีพไปได้เราก็เข้าไปดูได้นะคะในเมนู108อาชีพนะคะ
เนี่ยมีอาหารการเกษตรใช่ไหมก็เรามา
ค่ะเนี่ยคือมันมีมากมายในนี้นะคะแล้วก็
เครื่องใช้สมุนไพร
ที่สำคัญก็คือช็อปชุมชนนะคะตอนนี้ก็คือเรารณรงค์ให้
คือเราอีข้าวไปด้วยแล้วเราก็จิ้มตัวนั้นเนาะ
กลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปนะคะลงไปสมัครร้านค้าในช็อปชุมชนตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ มาการขายออนไลน์นะคะถึงตอนนี้ก็ข้องถึงส่งมาสมัครไปเลย21ร้านนะคะในช็อปชุมชนขอให้อาจารย์เข้าไปเล่นนะคะอาจารย์สนใจได้ก็คือสั่งซื้อได้นะคะในช็อปชุมชนอีกเมนูนึงก็คือซีดีป่าเตียวนะคะตอนนี้ก็คืออาจารย์เข้าไปแล้วอาจารย์จะพบ ทะเลหมอกขาวๆซึ่งเป็น ทะเลหมอกบ้านเรานะคะตรงนี้มันจะอยู่ใน แพลตฟอร์มของซีดีป่าเตียวแล้วนะคะซึ่งจะมีภาพนะคะทะเลหมอกขาวๆ หรือว่าเจ้าอาชาก็คืออาจารย์จะพิมพ์ทะเลหมอกขาวๆนะคะ พบไหมคะทะเลหมอกขาว
ตามเติมได้เหรอ
แม่ต้อง
เจอแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะ
เจอแล้วค่ะ
ภาพทะเลหมอกขาวๆนะคะนี่คือภาพของมันเราจริงๆนะคะ